ไปกันเลยที่โรงพยาบาลบางโพค่ะไปค่ะ
กินอยู่คือ
เลือดในหลอดเล็กๆหนึ่งหลอดที่ได้จากการเจาะเลือดจากปลายนิ้วในเวลาเพียง สิบห้า นาที มันจะบอกเราได้ว่าร่างกายแต่ละคนมีปริมาณสารเคมีตกค้างอันเนื่องมาจากการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนสารเคมีหรือไม่
คือเบื้องต้นเนี่ยตัว rapid test ตัวนี้จะตรวจในส่วนของ cholinesterase คือเป็นสารที่ตกค้างในพวกผักผลไม้ที่มีสารพิษ กรรมวิธีก็คือเราต้องมีการเจาะเลือดผู้ ผู้ที่สงสัยว่ามีสารพิษตกค้างในเลือดนะฮะหลังจากนั้นก็อยู่ในกระบวนการของห้องแลบแล้วว่าจะต้องตรวจอะไรยังไงนะฮะก็ใช้ เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะฮะ
ตัวอย่างเลือดที่ได้จะถูกนำมาปั่นแยกชั้นให้เม็ดเลือดตกตะกอน แยกส่วนบนสุดที่เรียกว่าซีรั่มหยดลงบนชุดทดสอบทิ้งไว้เจ็ดนาที เลือดจะทำปฏิกิริยากับสารเคมีปรากฏเป็นสีตั้งแต่สีเขียวเข้มเขียวอ่อนสีน้ำตาลและสีเหลือง ซึ่งแต่ละสีจะสามารถบ่งบอกถึงความเสี่ยงของปริมาณสารเคมีที่ตกค้างในเลือดของแต่ละคน
วิธีการแปลผลของเราก็จะอยู่ใน จะอยู่ในกลุ่มของ สี่กลุ่มนี้นะครับ ก็จะโชว์เป็นสีเขียวนะฮะ สีเขียวเข้มนะฮะสีเขียวอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็สีเหลืองนะฮะซึ่งแต่แต่ละสีเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึงภาวะของของของผู้ที่สงสัยว่ามีสารพิษตกค้างในในเลือดนะฮะแต่แต่ถามว่าถ้าในกรณีที่ตรวจมาเป็นสีเขียวเข้มแล้วเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่ปลอดภัยนะฮะก็อย่าเพิ่งตกใจนะ ก็ตรงนี้ก็มันเป็นแค่ภาวะเสี่ยงนะฮะภาวะที่มีสารตกค้างในเลือดก็ก็ก็คงต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับแล้วก็ในส่วนของมีมีความเสี่ยงก็คือกับปลอดภัยเนี่ยก็แค่ให้เราควรระวังเรื่องเลือกในการบริโภคผักและผลไม้นะฮะ
ผลการตรวจหาสารเคมีที่ตกค้างในร่างกายเป็นสัญญาณเตือนภัยด้านสุขภาพที่สามารถบ่งบอกให้เรารู้ได้ว่าอาจถึงเวลาแล้วที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เลือกกินพืชผักพื้นบ้านตามฤดูกาลหรือพืชผักอินทรีย์เพื่อลดความเสี่ยงของสารเคมีตกค้างที่ทำอันตรายต่อสุขภาพของร่างกายเราในระยะยาวได้
กินอยู่คือ